แต่เราไม่ได้ทำแบบทุกคลิป นานๆทีเราถึงจะมี ในเดือนหนึ่ง 3-4 ครั้งประมาณตรงนี้ นะคุณโยม ที่เหลือก็เป็นของเราหมดเลยที่เราใช้เสียงของเรา ภาพจาก AI ในการผลิตผลงานออกมา พระคาถาก็เรียนรู้จาก ทุกท่านครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคน นะนั่นแหละคุณโยม แล้วก็ความรู้ต่างๆมาจาก Google หมดนะนี่ นั่นแหละ คือเป็นการหาแล้วก็ศึกษาเรื่องราวต่างๆนะ ตามหนังสือบ้าง ตามคำเล่าบ้าง คือจะพูดให้ฟังว่าถ้าเรานั้นน่ะ ไม่ทำช่องที่3ขึ้นมาคือมี ที่เราไปเรียนรู้มาคือมีช่องหนึ่งคือการที่เขาผลิตคลิปเขาออกมาไม่ค่อยมีคนติดตามหรอกมีการลงทุนด้วย แต่กับอีกคลิปหนึ่งไปดูด อย่างเช่น เรื่องราวของดาราหรือข่าวคนสาธารณะ ข่าวต่างๆเนี่ยนี่สำคัญ คนสาธารณะด้วย เอามาลงช่องตัวเองแล้วมีคนติดตามเพิ่มขึ้นมากมายมีคนชมวิวเยอะๆอย่างนี้ ทำไมยังมีตัวเอสทำไมมีการสร้างรายได้ทำไมมีรายได้อยู่ เราก็บอกแล้วมันผิดยังไงมันก็ต้องผิด นะ มันเป็นงานของเขาไม่ใช่งานของเราใช่ไหม มันคือการขโมยนี่แหละ ไอ้ส่วนตัวนี้คือส่วนตัวความคิดส่วนตัวของเราแต่เราไปดูอีกช่องนึงอาจารย์แสดงว่าอาจารย์เขาคิดเหมือนกับเราแหละ ไม่เชื่อเราก็ไม่เป็นไรนั่นแหละ ในเรื่องนี้นะเรื่องนี้จริงๆนะคุณโยม ไอ้เราเห็นแล้วเราก็คิดอยู่ มันมีความเสี่ยงมากเลย ทำไมพอโดนช่องเขาโดนช่องปิดช่องเขาโดนปิดคนติดตามเป็นแสนช่องเขาโดนปิด แต่หารู้ไหมว่าเขามีเป็นสิบสิบช่องที่เปิดสร้างรายได้ คุณโยมเข้าใจไหมว่า เขาไม่ได้กลัวว่าจะโดนปิดช่องนี้ เพราะอะไรมันมีเหลืออีกตั้ง9 กล้อง9ช่อง คือเขาสามารถมีรายได้เข้าช่องเขาอยู่แล้ว เข้า AdSense อย่างที่เราบอกเมื่อวานว่า คนเดียวมีสามารถมี AdSense ที่สร้างรายได้ได้เพียง AdSense เดียว ของ YouTube นะเห็นไหม อ๋อเป็นอย่างนี้เป็นอย่างที่เราคิดเป๊ะเลยอย่างที่เราไปฟังครูบาอาจารย์มานี่คือความรู้ความคิดเห็นส่วนตัวของเราเนี่ยมันไปเข้าข่ายกับครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เขาสอน YouTube คนติดตามเขาจะเป็นล้านแล้วเราก็เลยบอก เหมือนกับที่เราคิดเปี้ย ไม่มีผิดพลาดเลยแม้แต่หน่อยเดียว นั่นแหละ ใช่ไหม คุณโกโก้อะไรเนาะเนี่ย เห็นติดโฆษณาพอดี ไม่เป็นไร นะนั่นแหละ สงสัยจะเป็น น้องๆ เป็นลักษณะที่ว่านี่นะ สำหรับวันนี้เนาะแล้วก็ พูดถึงเรื่องนี้แหละคือเป็นลักษณะที่ว่า นี่คือการทำคลิปนะคุณโยมลักษณะนี้แหละ ว่าเรื่องราวที่เรานำความรู้เนี่ยมาฝากเนี่ยเราก็เหมือนกับความคิดส่วนตัวของเราก็คือลักษณะนี้แต่เราไปเจออาจารย์อีกคนนึงเขาก็บอกเราอย่างนี้ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในส่วน ต่างๆที่เราได้เจอเราก็เลย ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ต่างๆเรื่องราวต่างๆมากมายเราก็เลย เข้าใจแล้วทีนี้ นะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยต้อง สร้างช่องที่3ขึ้นมาเหมือนกับที่เขาว่าทำไมเขา โดน ปิดช่องไปหมดเลย ปิดช่องหมด เขาเรียกว่าอะไรนะปิดช่อง ไม่หมดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีหลายช่องนะ นี่แหละเรื่องราวต่างๆที่เราได้พูดถึงก็